สวัสดีครับ ผมแดนนี่เดอะคอมพาร์นะครับ นะวันนี้เรามารีวิวรายการทัวร์ยุโรปตะวันออกช่วง Christmas market กันนะครับ Christmas market เนี่ยนะฮะในยุโรปตะวันออกจะเริ่มจัดกันตั้งแต่ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนะจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับของทุกปีเลยนะฮะเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปก็ว่าได้นะครับฉะนั้นโปรแกรมนี้เนี่ยเราจะจัดในช่วงตั้งแต่ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนะจนถึงที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับเราบินโดยการบินไทยนะฮะจากกรุงเทพไปที่มิวนิกนะครับจากนั้นเนี่ยนะฮะเราจะวิ่งรถไปที่เมืองพัสเซลนะครับนะก็เป็นเมืองที่อยู่ติดแม่น้ำมีความสวยงามนะฮะแล้วก็มีสถาปัตยกรรมในแบบเยอรมันทางตอนใต้นะครับจากนั้นเนี่ยนะฮะเราทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางเข้าไปที่เมืองคุมลอฟเราจะพักกันที่เมืองคุมลอฟหนึ่งคืนนะครับแค่คืนแรกทุกท่านก็จะได้บรรยากาศของเมืองเก่าคุมลอฟที่เต็มไปด้วยร้านค้าของ Christmas market นะครับก็จะมีไวน์ร้อนนะมีช็อกโกแลตนะมี grill ต่างๆนะสัมผัสกับขนมต่างๆนะของประเทศ czech นะครับในวันรุ่งขึ้นนะครับเราจะเดินทางจากเชสกี้คุมลอฟไปที่กรุงปรากนะครับที่กรุงปรากเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเมืองใหญ่ที่สุดนะแล้วก็เป็นเมืองหลวงของประเทศ czech ด้วยนะครับที่สำคัญก็คือว่าจัตุรัสกลางเมืองเนี่ยนะฮะตรงบริเวณสตาเลเมสโตเนี่ยนะครับจะเป็นจุดที่จัดงาน Christmas market ที่ใหญ่สุดในประเทศ czech เราจะมีเวลาให้ทุกท่านได้เดินเล่นเดินเที่ยวกันนะครับแล้วก็พักในกรุงปรากหนึ่งคืนเที่ยวชมไม่ว่าจะเป็นปราสาทปรากนะหรือว่าจะเป็นในส่วนของมหาวิหารเซนต์วิตัสนะครับนะแล้วก็มีเวลาทุกท่านได้สัมผัสกับบรรยากาศ Christmas market ในกรุงปรากด้วยนะครับในวันรุ่งขึ้นนะครับนำท่านเดินทางจากกรุงปรากเข้ามาที่ชายแดนของประเทศออสเตรียมีเวลาทุกท่านได้ช้อปปิ้งใน outlet พานดอฟนะซึ่งเป็น outlet ที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณยุโรปตะวันออกนะฮะจากนั้นนะเราจะพักกันในกรุงบาติสลาวาประเทศสโลวักหนึ่งคืนนะครับนะแล้วก็ได้เดินเที่ยวนะครับเดินชมบรรยากาศของกรุงบาติสลาวาด้วยนะครับในวันรุ่งขึ้นนะครับเราจะเดินทางจากบาติสลาวานะครับไปที่กรุง budapest นะเป็นเมืองหลวงของประเทศ hungary นะครับจุดไฮไลท์นะของ budapest ก็คือการล่องเรือชมบรรยากาศสองฝั่งของแม่น้ำดานูฟนะฮะแม่น้ำดานูฟจะมีสะพานข้ามไปข้ามมาเยอะแยะมากมายแล้วก็ที่สำคัญตัวอาคารรัฐสภาของเขาจะเปิดไฟประดับประดาในช่วงบ่ายช่วงเย็นสวยงามที่สุดนะครับที่สำคัญในค่ำคืนเนี่ยนะฮะทุกท่านจะได้ทานอาหารแบบพร้อมกับล่องเรือไปด้วยนะครับรวมทั้งเราจะขึ้นไปชมในจุดชมวิวของ Castle Hill ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นไฮไลท์และเป็นเอกลักษณ์ของประเทศ hungary เลยนะครับในวันรุ่งขึ้นนะครับนำทุกท่านเดินทางจากกรุง budapest เข้าไปในพระราชวังเชิญบุญของประเทศออสเตรียนะครับเข้าชมด้านในนำพาบรรยายนะครับในห้องหับต่างๆซึ่งพระราชวังเชิญบรุนเนี่ยเป็นพระราชวังที่สำคัญของราชวงศ์แฮปเบิร์กประเทศออสเตรียมาอย่างยาวนานนะครับจากนั้นเนี่ยนะช่วงบ่ายวันนี้มีเวลาทุกท่านเต็มที่เลยนะครับกับ Christmas market ของกรุงเวียนนาซึ่งยิ่งใหญ่มากๆนะครับเขาจะจัดในบริเวณด้านหน้าของ City Hall ลองทานชนิตเซลแบบสดๆได้นะครับหรือว่าไส้กรอกปิ้งย่างไวน์องุ่นอะไรต่างขนมเพียบเลยนะครับนะทุกท่านจะต้องสนุกสนานอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้ในวันรุ่งขึ้นเราจะเดินทางจากเวียนนาแล้วก็ไปที่หมู่บ้านฮาลสตัดที่สำคัญนะครับจัตุรัสกลางเมืองฮาลสตัดก็มี Christmas market ด้วยแต่อาจจะไม่ใหญ่มากนักแต่ก็ได้บรรยากาศที่สวยงามเหมือนกันนำพาท่านไปถ่ายรูปกับจุดชมวิว พักกันในเมืองฮาวสตัดหนึ่งคืนนะครับ ในวันรุ่งขึ้นนะครับจากฮาวสตัดเราจะเดินทางไปที่เมืองชวานสเกาอยู่ชายแดนระหว่างประเทศออสเตรียกับประเทศ germany นะครับไปพักกันที่นั่น แล้วก็จะเข้าไปเที่ยวชมในปราสาทนอยชวานสไตน์ซึ่งเป็นปราสาทที่สวยงามและยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับเราจะเดินทางเข้าไปที่มิวนิกเพราะมิวนิกเนี่ยนะฮะจะเป็นเมืองที่มีการจัด Christmas market ใหญ่ที่สุดในประเทศ germany นะครับ Christmas market ที่นี่เนี่ยนะฮะจะมีทั้งขนมมีทั้งของฝากของที่ระลึกนะครับก็จะมีเวลาให้ท่านได้เดินเที่ยวแบบอิสระเต็มที่เลยนะครับพักในมิวนิกหนึ่งคืนในวันรุ่งขึ้นนะครับเราก็เก็บจุดไฮไลท์ในมิวนิกไปถ่ายภาพกันนะอย่างเช่นที่ด้านหน้าของพระราชวังนิมเฟนบวกอะไรแบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปเช็คอินที่สนามบินมิวนิกนะเพื่อจะเดินทางกลับประเทศไทยกันด้วยการบินไทย ฉะนั้นท่านไหนอยากจะไป Christmas market อยากจะไปสนุกสนานด้วยกันติดต่อสอบถามมาได้นะครับมีแค่สามกลุ่มในการเดินทางนะครับนะขอบคุณครับ